นัตถิกัมมังสมะพลังแรงใดในโลกเสมอด้วยแรงกรรมไม่มี สวัสดีครับท่านผู้ฟังที่เคารพนี่คือรายการเรื่องเล่าชาวบ้านผมอาจารย์ยอดรายงานตัวครับ มาเริ่มกันด้วยนิทานของดอกเตอร์อาจองค์ชุมสาย กันอีกสักเรื่องนะครับ เรื่องเจ้าของโรงสี แล้วก็ลาชั้นดีนะครับ เรื่องมีอยู่ว่านานมาแล้วณหมู่บ้านแห่งหนึ่งมีเจ้าของโรงสีผู้เป็นพ่อ อาศัยอยู่กับบุตรชายวัยแปดขวบในที่ดินผืนเล็กๆของตัว สองคนพ่อลูกก็อยู่กันอย่างพอมีพอกินแต่ก็ถือว่ามีความสุขดีมาก วันหนึ่งเจ้าของโรงสีผู้เป็นพ่อก็เกิดความคิดว่าตัวเองน่าจะขยายขนาดของโรงสีให้มันใหญ่โตขึ้นสักหน่อย ก็เลยบอกแกบุตรชายบอกว่าเออพรุ่งนี้ลูกต้องตื่นแต่เช้านะ พ่อจะนำลาของเราไปขายในเมืองสักหนึ่งตัวเพื่อจะนำเงินมาลงทุนขยับขยายโรงสี ใครๆก็พูดว่าลาของเราน่ะมันมีแรงดี เพราะฉะนั้นพ่อคิดว่า เราน่าจะขายลาได้ราคาดีมากทีเดียวละ เช้าวันต่อมาสองพ่อลูกก็ต้อนลาเดินทางเข้าเมืองแต่เช้าตรู่ เขากับบุตรชายก็ช่วยกันต้อนลาอย่างทนุถนอมด้วยกลัวว่าหากลาบาดเจ็บเพียงเล็กน้อยระหว่างเดินทางอาจจะทำให้เสียราคาได้ เมื่อเดินมาได้ไม่ไกลนักก็ปรากฏหญิงสาวที่เพิ่งกลับจากในเมืองกลุ่มหนึ่งเดินสวนมาพอดี หญิงสาวคนหนึ่งในกลุ่มนั้นเห็นพ่อกับบุตรชายช่วยกันต้อนลาให้เดินไป ก็หัวเราะขึ้นพร้อมกับพูดกับเพื่อนๆของเธอบอกว่าตายดูนั่นสิ พวกเธอเห็นใครที่โง่ขนาดนี้ไหม พวกเขาช่วยกันต้อนลาในขณะที่ตัวเองต้องเดินย่ำเท้าไปเองทั้งๆที่พอจะขี่มาได้แท้ๆแต่ไม่ขี่อ่ะเดิน <laughs> เจ้าของโรงสีเมื่อได้ยินถ้อยคำอย่างนี้ก็รู้สึกอับอาย ก็เลยหันไปบอกกับบุตรชายบอกว่าลูกเอ้ยขึ้นไปขี่ลาเถอะเดี๋ยวจะมีคนว่าเราโง่อีก เจ้าของโรงสีก็ช่วยอุ้มบุตรชายขึ้นนั่งบนหลังลา จากนั้นเขาก็เดินเคียงไปข้างๆโดยความรู้สึกที่สบายใจขึ้น เดินมาได้สักครู่เจ้าของโรงสีก็สวนทางกับสุภาพบุรุษสูงอายุกลุ่มหนึ่ง เมื่อเห็นเจ้าของโรงสีเดินเคียงไปกับลาโดยมีบุตรชายนั่งอยู่บนลาอย่างนั้น พวกสุภาพบุรุษสูงอายุก็หันไปวิพากษ์วิจารณ์กันในกลุ่มน่นั่นเห็นไหม นี่แหละคือเครื่องพิสูจน์ในเรื่องที่ข้าเคยพูดเอาไว้ว่า ทุกวันเนี้ยไม่มีใครสนใจใยดีอะไรกับคนแก่หรอก ดูเจ้าเด็กคนนั้นสิมันช่างขี้เกียจจนน่าตำหนิเหลือเกิน มีอย่างที่ไหนตัวเองเป็นลูกแต่กลับขึ้นไปนั่งขี่ลาสบายใจ แล้วก็ปล่อยให้พ่อเดินตามอย่างนั้นน่ะ โอ้ข้าเห็นแล้วทนไม่ได้จริงๆแล้วเขาก็หันไปต่อว่าบุตรชายเจ้าของโรงสีอย่างดุดัน ลงมาเดี๋ยวนี้นะเจ้าเด็กถอย ให้พ่อเจ้าได้พักแข้งพักขาที่เมื่อยล้าเสียบ้างสิ เจ้าของโรงสีได้ยินอย่างนั้นก็รีบบอกให้บุตรชายลงมาจากหลังลา ส่วนตัวเองก็ขึ้นขี่แทนที่ เดินมาได้อีกสักครู่หนึ่งก็พบกับกลุ่มของผู้หญิงและเด็ก คราวนี้มีเสียงหลายเสียงก็กล่าวประณามขึ้นมาว่าตายตายคนเห็นแก่ตัว ตัวเองขี่ลาสบายใจปล่อยให้เด็กตัวนิดนึงขนาดนั้นเดินไปได้ยังไงนะแย่ที่สุดเลย เจ้าของโรงสีได้ฟังอย่างนั้นก็ให้บุตรชายขึ้นมานั่งข้างหลังตน แล้วก็ออกเดินทางต่อไป เมื่อคนทั้งสองเดินทางมาจนใกล้เขตเมืองก็มีชายแปลกหน้าคนหนึ่งเดินเข้ามาขวางทางไว้ พร้อมกับถามเจ้าของโรงสีว่าเออขอโทษนะที่ต้องทำให้ท่านเสียเวลา แต่ข้านะมีเรื่องข้องใจเรื่องนึงอยากจะกล่าวถามท่านสักหน่อย เออมีมีอะไรว่ามาเลย ไม่ทราบลาตัวนี้เป็นลาของท่านจริงๆหรือเปล่าเออใช่ถูกแล้ว จริงเหรอโอ้ยเป็นการยากจริงๆที่จะเชื่ออย่างนั้นอ้าวทำไมอ่ะ เจ้าของโรงสีก็เริ่มกังวลเห็นทีว่าเขาคงจะทำอะไรกับลาตัวนี้ผิดไปสักอย่าง เพราะว่าคงไม่มีเจ้าของที่แท้จริงคนไหนกล้าใช้งานลาของเขาหนักอย่างนี้หรอกนะ อ้าวถ้าอย่างนั้นข้าพเจ้าควรจะทำยังไงล่ะ ถึงจะเหมือนเจ้าของลาที่แท้จริงอ่ะเจ้าของโรงสีก็ถามอย่างกังวลใจ ท่านก็อย่าใช้งานให้มันหนักนักสิ หากว่าท่านเป็นเจ้าของลาจริงท่านและบุตรชายของท่านก็ควรจะแบกลาตัวนี้เสียมากกว่าที่จะให้มันต้องแบกพวกท่านอยู่อย่างนี้ เจ้าของโรงสีก็ทำหน้ายุ่งยากใจอยู่เดี๋ยวหนึ่ง เออเอาละเพื่อให้เป็นที่พอใจของท่านเนี่ยข้าพเจ้าก็จะพยายามมานะ ดังนั้นเจ้าของโรงสีก็บอกให้บุตรชายไปหาเชือกมาขดหนึ่ง แล้วเอามามัดที่ขาคู่หน้าคู่หลังของลา ส่วนตัวเขาก็ไปหาท่อนไม้ในบริเวณนั้นสอดเข้าไปในระหว่างช่องระหว่างขาทั้งสองของคู่อ่าของลาที่ถูกมัด จากนั้นสองพ่อลูกก็ช่วยกันยกไม้ที่สอดร่างของลาขึ้นแล้วก็แบกลาเข้าไปขายต่อในเมือง สภาพคนสองคนและลาหนึ่งตัวในตอนนี้นะเรียกได้ว่าพิลึกพิลั่นเป็นที่สุด แต่เจ้าของโรงสีก็ยังไม่รู้ตัวและคิดว่าเขาได้ทำไปในสิ่งที่เหมาะสมที่สุดแล้ว จนกระทั่งเมื่อต้องเดินข้ามสะพานไปนั้นตรงสะพานมีชาวบ้านสัญจรไปมามากมาย ดังนั้นเมื่อทุกคนเห็นเจ้าของโรงสีและลูกชายหามลาเดินอยู่ในสภาพประหลาดอย่างนั้น ก็พากันชี้ชวนให้ดูเป็นที่ขบขัน หลายคนถึงขนาดวิ่งตามไปดูแล้วก็ส่งเสียงหัวเราะกันเกลียวกราว ลาเป็นสัตว์ที่ไม่ชอบเสียงเอะอะอยู่แล้วโดยธรรมชาติ อีกทั้งตัวเองก็กำลังตกอยู่ในสภาพลำบากทุลักทุเล มันก็ออกแรงดิ้นจนเชือกขาดแล้วพลัดตกตูมลงไปในแม่น้ำ เจ้าของโรงสีก็ได้แต่มองดูสายน้ำที่เชี่ยวกรากพัดพาลาของตัวหายลับไปต่อหน้าต่อตาโดยที่ไม่สามารถจะช่วยอะไรมันได้เลย เออ ถ้าเราเดินมากับลาอย่างตอนแรก ไม่ต้องเชื่อคำใครอ่ะป่านนี้เราคงนำลาไปขายในเมืองได้แล้วนะพ่อนะเอ ลูกชายเจ้าของโรงสีกล่าวอย่างไร้เดียงสา ซึ่งทำให้เจ้าของโรงสีรู้สึกละอายใจแล้วก็สำนึกได้เขาก็บอกกับลูกชายบอกว่า เออใช่แล้วลูก เป็นเพราะพ่อไม่มีความหนักแน่นในความคิดของตัวเองเราถึงไม่ได้ขายลาอย่างที่ตั้งใจไว้อย่างนี้โรงสีของเราก็ขยับขยายไปมากกว่านี้ไม่ได้ ซ้ำร้ายเรายังต้องสูญเสียลาซึ่งเป็นสมบัติสำคัญของเราไปอีกซะด้วย หนูๆทั้งหลายการยอมรับฟังความคิดของคนอื่นนั้นเป็นเรื่องดีแน่ทีเดียว แต่ว่าการยอมรับฟังความคิดเห็นของคนอื่นกับการยอมทำตามความคิดเห็นของทุกคนเนี่ยมันเป็นละเรื่องอ่าคนละเรื่องกัน เมื่อเธอมุ่งมั่นใจว่าจะทำสิ่งใดแล้วเธอย่อมมีจุดหมายเป็นของตนเอง แล้วก็มีวิธีที่จะไปให้ถึงจุดหมายนั้นอยู่แล้วภายในใจ แต่บางครั้งก็จำเป็นต้องเปิดใจรับฟังคำติติงหรือว่าข้อแนะนำของคนที่มีประสบการณ์มากกว่า เอามาใคร่ครวญดูบางอย่างมีเหตุมีผลบางอย่างก็ไม่มี ประสบการณ์ของเขาอาจจะช่วยเกื้อหนุนความคิดของเธอแล้วก็ทำให้งานชิ้นนั้นสำเร็จเร็วขึ้น หรือว่าประสบการณ์ของเขาอาจจะไม่มีประโยชน์อะไรกับงานของเธอเลยก็ได้ ทั้งสองประการนี้เป็นเรื่องที่เกิดขึ้นได้ทั้งนั้น ดังนั้นไม่ว่าจะทำอะไรก็ตามเธอจะต้องมีวิจารณญาณในการรับฟังให้มากก่อนจะนำมาปรับใช้กับตนเอง จำไว้เถอะว่าการทำอะไรก็ตามเพื่อให้ออกมาเป็นที่พอใจแก่คนทุกคนนั้นไม่มีทางเป็นไปได้ และสิ่งสิ่งนั้นก็มักจะไม่ประสบความสำเร็จหรอก แล้วยิ่งไปกว่านั้นก็อาจจะทำให้เธอต้องสูญเสียสิ่งสำคัญที่สุดไปอย่างน่าเศร้าอีกด้วยนะครับอย่างเช่นเรื่อง ชายเจ้าของโรงสีและลาชั้นดีของเขานี่แหละครับ ท่านผู้ฟังมีเศรษฐีอยู่คนหนึ่งครับ แกมีธุรกิจขายข้าว มีรายได้มากมายมหาศาลอยู่มาปีหนึ่งปรากฏว่าไอ้เงินรายได้จากการขายข้าวของแกเนี่ย มันลดน้อยถอยลงเยอะเลย แกก็เกิดความสงสัย แกก็ไปดูคนงานเขาขนข้าวสาร นะ และแกก็ตั้งข้อสงสัยว่าเอ๊ะสงสัยจะมีใครขี้เกียจแล้วไม่ยอมทำงานเต็มที่ละมั้งอ่าแกก็คิดว่าลูกน้องของแกเป็นอย่างนั้น เศรษฐีก็เลยไปที่แผนกขายข้าว บอกว่าทำไมถึงรายได้จากการขายข้าวนี่มันลดลงขนาดนี้คิดคำนวณผิดหรือเปล่าหรือว่าอม แอบงุบงิบเงินเอาไว้บางส่วนละสิท่า คนขายข้าวบอกเปล่าครับไม่ได้อมหรอก แต่ว่าเขาสีมาแค่นี้ผมก็ขายแค่นี้อ่า อ่าไปโทษคนสีข้าว แกก็ไปโรงสีเลยไปถามคนสีข้าวบอกว่าทำไมแกสีข้าวได้น้อยแล้วขี้เกียจหรือไง คนสีข้าวก็ส่ายหน้าก็บอกว่า ท่านเศรษฐีครับก็คนเกี่ยวข้าวเขาส่งข้าวมาให้ผมสีแค่นี้ผมก็สีแค่นี้ครับ อ้าวถ้าอย่างนั้นก็แสดงว่าไอ้คนเกี่ยวข้าวนี่มันก็คงจะขี้เกียจเนี่ย นาของข้ากว้างใหญ่ไพศาลนี่น่าจะมีข้าวมากกว่านี้ แกก็ไปที่ทุ่งนาเลยหงุดหงิดเหลือเกินนะ คนเกี่ยวข้าวก็บอกว่า เจ้านายครับ ผมก็เกี่ยวข้าวตามที่มีคนปลูกไว้เท่าไหร่ผมก็เกี่ยวหมดนะครับก็มันมีคนปลูกอยู่แค่นี้ผมก็เกี่ยวไปแค่นี้ครับ เศรษฐีก็หงุดหงิดเหลือเกินไม่พบคนขี้เกียจตัวจริงสักที อ่ะ แกก็ไปเรียกคนปลูกข้าวมา คนปลูกข้าวก็บอก ก็ไอ้คนไถนานะครับ มันไม่ยอมไถนาให้หมด เขาไถไว้แค่ไหนผมก็ปลูกได้แค่นั้นนะครับแล้วผมจะทำยังไงอะครับ ท่านเศรษฐีก็แหมรู้สึกเหนื่อยใจเหลือเกินอ่ะ แกก็เรียกคนไถนามาถาม คนไถนาก็บอกท่านเศรษฐี วัวแต่ละตัวนี่ผอมแห้งแรงน้อยไม่มีแรงพอจะไถนาได้หมดหรอกครับ ท่านเศรษฐีก็มองวัวเออจริงวัวแต่ละตัวผอมโกโรโกโรก เหมือนกับขาดอาหารอ่า เสร็จแล้วคนเลี้ยงวัวก็เดินเข้ามาหาเศรษฐีบอกว่าท่านเศรษฐีครับ เหตุที่วัวมันผอมก็เพราะว่าวัวมันไม่ยอมกินหญ้าครับ มันถึงได้ผอมไม่ได้กินหญ้าเลย ทำไมมันไม่กินหญ้าล่ะฮะ คนเลี้ยงวัวไม่ตอบอะแต่บอกให้ท่านเศรษฐีไปดู ปรากฏว่า เจ้าหมาตัวโปรดของเศรษฐีเนี่ยลงไปนอนอยู่ในรางหญ้าเวลาวัวจะเข้าไปกินหญ้ามันก็เห่าบ้างไล่กัดบ้างวัวก็เลยไม่ได้กินหญ้า คนเลี้ยงวัวเองก็ไม่กล้าไปไล่ตีหมาตัวโปรดของเศรษฐี เศรษฐีก็เลยพบต้นเหตุความขี้เกียจ อ่า เรื่องใกล้ตัวเนี่ยอย่าถือว่าเป็นเรื่องเล็กน้อยอาจจะลุกลามส่งผลให้เป็นเรื่องใหญ่ได้ ท่านผู้ฟังเรื่องนี้เพราะหมาตัวเดียว หมาของตัวเองแท้ๆทำให้บริษัทขายข้าวเจ๊งได้เหมือนกันนะครับนี่นิทานครับ ต่อไปเป็นเรื่องลูกม้ากตัญญู ครั้งก่อนโน้นมีพ่อค้าม้าคนหนึ่งจะนำม้าห้าร้อยตัวไปขายในเมืองพาราณสี เสร็จแล้วก็ไปขอพักที่บ้านหญิงชราเศรษฐีเก่าคนหนึ่ง คืนวันนั้นแม่ม้าตัวหนึ่งได้ออกลูกเป็นม้าอาชาไนย พอพักอยู่ได้สามวัน พ่อค้าม้าก็คิดค่าเช่าบ้านให้แต่ว่าหญิงชราขอรับไว้เพียงครึ่งเดียวแล้วก็ขอลูกม้าเอาไว้ พ่อค้าม้าก็ยอมให้ หญิงชราได้เลี้ยงลูกม้านั้นไว้เหมือนกับลูกของตนแต่ว่า ให้กินรำข้าวเปลือกข้าวตังกินหญ้าตามประสายากจน จนกระทั่งลูกม้าโตขึ้น อยู่มาคราวหนึ่งมีพ่อค้าม้าคนหนึ่งมาขอพักที่บ้านหญิงชรานั้นอีก แต่พอฝูงม้าได้กลิ่นม้าอาชาไนยก็กลัวไม่กล้าเข้าไปในบริเวณบ้านได้ พ่อค้าม้าก็นึกเฉลียวใจว่าคงจะมีม้าอาชาไนยอยู่ในบ้านนี้ ก็ถามหญิงชราดูพอรู้ว่ามีลูกม้าอยู่ตัวหนึ่ง แต่ว่ายังไปเที่ยวหากินอยู่ตอนเย็นถึงจะกลับมา พ่อค้าม้าก็ดีใจ พอเห็นลูกม้าอาชาไนยมาก็รู้ได้ว่าเป็นม้าอาชาไนยก็เลยขอซื้อด้วยทรัพย์เป็นจำนวนมาก หญิงชราก็ไม่ยอมขาย พ่อค้าม้าจึงยกเอาถุงทรัพย์ถุงละพันตำลึงไปวางลงที่เท้าทั้งสี่ แล้วก็ที่ข้าง หัวข้างหางของม้าอาชาไนยแห่งละถุงกับให้เครื่องนุ่งห่มเป็นอันมาก แล้วก็อ้อนวอนขอซื้อหญิงชราก็ยอมขายให้ ฝ่ายลูกม้าก็เสียใจถึงกับน้ำตาไหล หญิงชราก็ปลอบโยนว่าอย่าเสียใจเลยลูกได้ตอบแทนคุณแม่พอแล้วลูกจงไปกับเขาเถอะ ลูกม้าอาชาไนยก็ก้มศีรษะคำนับแล้วก็ยอมไป เวลาเดินทางไปถึงที่พักแห่งหนึ่งพ่อค้าม้าก็คิดจะทดลองดู จึงให้เอารำต้มเป็นข้าวยาคูให้กินแต่ม้าอาชาไนยไม่กิน พ่อค้าม้าจึงถามว่านี่อาหารเก่าของท่าน เหตุใดท่านจึงไม่กิน ม้าอาชาไนยก็ตอบว่าเมื่อคนไม่รู้จักเราในที่ใด ในที่นั้นเขาก็ให้กินอาหารอย่างไรเราก็กิน ส่วนท่านรู้จักเราแล้วเราจึงไม่ยอมกินอาหารเหล่านี้ พ่อค้าม้าก็ขอโทษแล้วก็จัดอาหารอย่างดีให้กิน เมื่อไปถึงทุ่งใกล้เมืองพาราณสีก็พักฝูงม้าไว้ ส่วนที่พักของม้าอาชาไนยได้กั้นม่าน ดาดเพดานปูด้วยเครื่องปูอันมีราคามากไว้ส่วนหนึ่ง เมื่อพระเจ้าพาราณสีทรงทราบเสด็จออกมาทอดพระเนตรพ่อค้าม้าก็ให้ม้าอาชาไนยแสดงความวิเศษถวาย คือพ่อค้าม้าได้ขึ้นนั่งบนหลัง แล้วม้าอาชาไนยก็ออกวิ่งรอบสนามหลวง เมื่อวิ่งเร็วจนกระทั่งไม่มีใครเห็นตัวม้าและผู้ขี่ เห็นแต่ผ้าสีแดงคาดเอวพ่อค้าม้าเป็นวงกลมติดกันไปเท่านั้น ครั้นแล้วก็ให้วิ่งไปบนน้ำวิ่งเหยียบไปบนใบบัวขึ้นมาวิ่งอยู่บนฝ่ามือถวายให้ทอดพระเนตร พระเจ้าพาราณสีก็ทรงอัศจรรย์พระทัย จึงพระราชทานตำแหน่งอุปราชให้แก่พ่อค้าม้าแล้วทรงรับม้าเข้าไปอภิเษกให้เป็นพญาม้าอยู่ในพระราชวังต่อไป มาชาติสุดท้าย หญิงชราผู้นั้นได้เกิดมาพบพระพุทธเจ้า แล้วก็เรียกพระพุทธเจ้าว่าเป็นบุตร ส่วนม้าอาชาไนยนั้นได้มาเกิดเป็นพระสารีบุตร พระเจ้าพาราณสีได้มาเกิดเป็นพระอานนท์ ส่วนพ่อค้าม้าได้มาเกิดเป็นพระพุทธเจ้า เรื่องนี้อยู่ในสินธวชาดกติกกนิบาตชี้ให้เห็นว่า พระโพธิสัตว์นั้นย่อมมั่นอยู่ในความกตัญญูเสมอครับ มีเรื่องใน พระเจ้าห้าร้อยชาตินี่อีกเรื่องหนึ่ง คือเรื่องไม่รู้จักพอ คือในครั้งก่อนโน้นพระเจ้าพรหมทัตมีพระราชโอรสอยู่สองพระองค์ องค์ใหญ่ในเท้าเธอทรงตั้งให้เป็นอุปราชองค์ที่สองทรงตั้งให้เป็นเสนาบดี และเมื่อเท้าเธอสวรรคตแล้วพระราชโอรสองค์ใหญ่ ไม่ต้องการราชสมบัติจึงยกให้แก่น้องชายแล้วก็เสด็จออกไปอาศัยอยู่ในเมืองแห่งหนึ่ง ต่อมาภายหลังเมื่อมีราษฎรห้อมล้อมมากขึ้นก็มีใจกำเริบ อยากจะได้ราชสมบัติก็รวบรวมพลโยธายกเข้าไปสู่กรุงพาราณสีเพื่อจะชิงราชสมบัติ แต่ว่าพระกนิษฐาได้ยอมถวายราชสมบัติโดยดี ถึงอย่างนั้นก็มีความทะเยอทะยานอยากจะได้มากขึ้นอีกจนไม่ทราบว่าจะสิ้นสุดความทะเยอทะยานลงเมื่อไหร่ ในเวลานั้นร้อนขึ้นไปถึงอาจพระอินทร์ว่าเท้าเธอเนี่ยมีความปรารถนาไม่รู้จักสิ้นสุด ก็เลยแปลงเพศเป็นพราหมณ์หนุ่มน้อยไปกราบทูลเท้าเธอว่า บัดนี้มีเมืองสามเมืองคือเมืองอุตระเมืองปัญจาระและเมืองกุรุ เป็นเมืองที่บริบูรณ์ด้วยผู้คนและทรัพย์สมบัติแต่ไม่มีพลโยธาหารแข็งแรง ข้าพเจ้าขอรับอาสาไปตีเมืองทั้งสามนั้นถวายในวันพรุ่งนี้ให้จงได้ เมื่อพระเจ้าพาราณสีได้ทรงสดับก็เกิดปรีดาปราโมทย์ก็ตรัสว่า ถ้าอย่างนั้นมานพกับเราจงพร้อมกันยกกองทัพไปในวันพรุ่งนี้ ครั้นแล้วมานพก็ถวายบังคมลากลับไปสู่ดาวดึงส์ รุ่งเช้าพระเจ้าพาราณสีก็โปรดให้อำมาตย์ราชมนตรีมาพร้อมกัน แล้วก็ตรัสเล่าเรื่องที่จะยกกองทัพไปตีเมืองทั้งสามให้ฟัง หมู่อำมาตย์ก็กราบทูลว่ามานพคนนั้นอยู่ที่ไหนล่ะพระองค์ ก็รับสั่งให้เที่ยวค้นหาทั้งในเมืองและนอกเมือง แต่ก็ไม่มีผู้ใดทราบเรื่องว่ามานพนั้นหายไปไหน พระเจ้าพาราณสีก็ทรงเศร้าโศกเสียพระทัยจนถึงกับเป็นโรคลงแดง หมู่อำมาตย์ก็จัดการรักษาจนเต็มความสามารถแต่พระโรคาพาธก็ไม่ได้บรรเทา ล่วงมาได้สามราตรี พระอินทร์ก็เสด็จลงมาจากเทวโลก กราบทูลถามถึงต้นเหตุของโรคว่าเป็นเพราะเหตุใด ท้าวเธอก็ทรงชี้แจงให้แจ่มแจ้งแล้วก็ตรัสว่ามีเมืองอยู่สามเมือง คือเมืองปัญจาระเมืองกุรุเมืองอุตมระ เราปรารถนาสมบัติในเมืองทั้งสาม มากกว่าที่เราได้อยู่แล้วนี้ อ่า ท่านพราหมณ์ท่านจงรักษาให้เราหายโรคอันเกิดจากความปรารถนานี้เถิด ในขณะนั้นพระอินทร์ผู้แปลงเป็นแพทย์ก็เลยตรัสว่า เมื่อคนถูกงูกัดหมองูก็รักษาได้ เมื่อคนถูกผีสิง หมอผีก็รักษาได้ แต่คนถูกกามคุณชักนำไปนี่ยากที่จะรักษาได้ แล้วก็ทูลถามต่อไปว่า ถ้าพระองค์ได้ราชสมบัติทั้งสามเมืองแล้ว รวมเป็นสี่เมืองนี้แล้วพระองค์จะทรงนุ่งผ้าทั้งสี่ผืนได้พร้อมกันหรือ จะทรงเสวยพร้อมกันทั้งสี่สำรับได้หรือ จะทรงบรรทมพร้อมกันทั้งสี่ที่ได้หรือ อันความปรารถนาของมนุษย์นี่ไม่มีที่สิ้นสุดย่อมทำให้บุคคลไปทนทุกข์อยู่ในนรก พระเจ้าพาราณสีได้ทรงสดับอย่างนี้แล้วก็หมดความทะเยอทะยานหายจากโรคาพาธ เสร็จแล้วพระอินทร์ก็เสด็จกลับสู่เทวสถาน มาชาติสุดท้ายพระเจ้าพาราณสีได้มาเกิดเป็นพราหมณ์คนหนึ่ง ส่วนพระอินทร์มาเกิดเป็นพระพุทธเจ้า จบเรื่องนี้ในกามนิตชาดก ชี้ให้เห็นว่าโรคที่เกิดกับบุคคลนั้นมีหลายอย่าง คือภายนอกมีการเปลี่ยนฤดู ภายในคือความโศกเศร้าเสียใจ โรคภายนอกนั้นต้องรักษากันด้วยยาต่างๆแต่โรคภายในต้องรักษาด้วยยาภายในก็คือคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้าครับ